พี่เคนรับสายสิ
ใครโทรมาวะ ก้อย ฮัลโหลก้อย
ฮัลโหลพี่เคนพี่ทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมไม่รับสาย
คือ เจอปัญหานิดหน่อยอะ
ปัญหาอะไรของพี่ล่ะรีบมาเลยนะ
ได้เดี๋ยวพี่รีบตามไป
หยุดนะ กูบอกให้มึงหยุดไง
ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว รถฉันหายไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ฉันก็จอดอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ย ซวยแล้ว จีโน่ยังอยู่ในรถอยู่เลย จีโน่ จีโน่
ก้อยยังไม่มาอีกเหรอวะ หรือว่า จะโดนจับตัวไปแล้ว เฮ้ย ก้อยนี่ ก้อยทางนี้
โอ๊ยทำไมพี่ช้าขนาดนี้เนี่ย ถ้าเกิดก้อยโดนจับได้อะเราก็ซวยกันหมดหรอก
คือก้อย ทางพี่เองก็เจอปัญหาหน่อยนึงอะ
ปัญหาอะไรอะ
ดูในรถเองดิ
เฮ้ย ทำไมมีเด็กด้วยอ่ะ พี่เคนก้อยบอกแล้วใช่ไหมว่าเอาแต่ของมีค่าแล้วพี่พาเด็กมาด้วยทำไม
คือพี่ไม่ได้เป็นคนเอาเด็กมานะก้อย เด็กมาอยู่ในรถตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
จีโน่ ทำไงดีเนี่ย แล้วฉันจะบอกกับคนที่บ้านยังไงอะ โอ้ย เฮ้ย นั่นมันรถฉันนี่
แล้วจะทำไงต่อเลยอะ
ทำไงได้ล่ะ ก็ต้องพาไปด้วยนะสิ
ก็ได้ไปดีกว่า
นี่พวกแกสองคนหยุดเลยนะ พวกแกใช่ไหมที่ขโมยรถของฉันอะ
ไม่ใช่นะคะพี่ พี่ใจเย็นๆแล้วฟังพวกเราก่อนนะ เดี๋ยวพวกเราจะอธิบายให้พี่ฟังว่าเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
จะให้ฉันฟังอะไรอีกก็เห็นอยู่ว่ากำลังจะขึ้นรถของฉันอะ
เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะพี่ เดี๋ยวเราจะกินอะไรดีพี่
คิดอยู่ พิซซ่าไหม
พี่
ฮะ
ดูผู้ชายคนนั้นสิ
เออทำไมถึงทำตัวลับๆล่อๆแบบนั้นอะหรือว่าเป็นโจร
ใช่ เฮ้ยมันขับรถออกไปแล้วพี่
เฮ้ย ไปรีบตามไปแล้วไป
เราสองคนอ่ะตั้งใจจะไปเอารถมาคืนให้พี่ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง ฉันขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะคะ แล้วลูกของฉันล่ะ ลูกของฉันอยู่ไหน
อ๋อพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ลูกของพี่อยู่ในรถค่ะ ปลอดภัยดี พี่ดูลูกพี่ก่อนเลยนะคะ
ฉันขอบคุณพวกคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ จิโน่ จิโน่
ไปกันเถอะ
เป็นไงบ้างพี่ทำความดีวันนี้
ก็สำหรับพี่เหรอ พี่ก็รู้สึกดีนะเหมือนกับได้เป็นฮีโร่ที่ได้ช่วยเหลือชีวิตผู้อื่นอะเป็นไง พี่หล่อไหม
หล่อมากเลยจ้ะ ไปกินข้าวกันเถอะ
ป่ะแล้วอยากกินอะไรล่ะ
กินพิซซ่าให้พี่
อ๋อโอเค
โหจิโน่ ขอโทษนะ ที่ดูแลได้ไม่ดีอ่ะ